เมนูนี้จะฮ้องว่ากุ้งเต้นก็เป๋นไปบ่ได้ ตี้มันฮ้องบ่ได้ก็เพราะว่ากุ้งมันสลบไปละ เอาเป๋นว่าเฮาจะฮ้องว่าส้ากุ้งละกั๋น มันตึงเหมาะสำหรับก๋านเป๋นกับแกล้มมากกว่ากับข้าวแต๊ๆ เวลาตี้เฮาเยียะรสชาติมันจะต้องแบบจัดๆ และก็ใส่เครื่องหรือว่าสมุนไพรลงไปนักๆ มันตึงเหมาะขนาด ต๋อนนี้เวลาก็เกือบ 2 ทุ่มแล้วนะครับ ก็บ่กึ๊ดว่าจะได้เยียะเมนูนี้กิ๋น พอดีแม่ก๊าเปิ้นได้มาใหม่ๆ แล้วเปิ้นเอามาขาย ก็เลยอุดหนุนเปิ้นไปเหียสองถุง จับเยียะเป๋นกับแกล้มพอดี พอล้างกุ้งเสร็จ เฮาก็จะมาเริ่มส้ากุ้งกั๋น ใส่พริกลาบลงไปก่อน ใผมักเผ็ดก็ใส่นักๆ ใผบ่มักเผ็ดก็ใส่น้อยๆ และก็ใส่จักไคร้ หรือว่าตะไคร้ ผักจี หรือว่าผักชีฝรั่ง และก็ผักไผ่หอมด่วน หรือว่าผักแพว หอมแดง พริกแต้ หรือว่าพริกขี้หนูซอย และตี้ขาดบ่ได้ก็คือผงคอแห้ง ก๋าถ้วยแดง ใส่นักลำนัก ใส่น้อยลำน้อย และก็เพิ่มความส้ม หรือว่าความเปรี้ยวด้วยมะนาว แล้วก็ความเค็มด้วยน้ำป๋า ใส่กู้อย่างลงไปแล้วก็โกนหื้อมันเข้ากั๋น เฮาจะต้องโกนหื้อมันเข้าๆ กั๋นนะครับ บ่ดีหื้อมันค่อนไปตางใดตางนึ่ง อย่างตี้บอกไปนะครับ เวลาตี้เฮายำหรือว่าปรุงรส มันจะต้องมีรสชาติเผ็ด ส้ม หรือว่าเปรี้ยว และก็เค็มนิดๆ มันถึงจะสะใจ๋ ถ้ามันบ่ได้รสชาติต๋ามนี้นะครับ มันบ่ลำ พอสีท่ามันบ่ค่อยเผ็ด อ้ายสุดหล่อก็จะเพิ่มพริกลาบลงไปแหมสักหน้อย ใส่ลงไปแล้วก็โกนหื้อมันเข้ากั๋นแหมกำ แค่นี้ก็เสร็จแล้วนะครับ ส้ากุ้ง หรือว่ากุ้งเต้น อ้ายสุดหล่อก็จะทำก๋านจิ้มกั๋นก่อนนะครับ ก็ใส่ไปเหียหนึ่งโบก แล้วก็เอาจ๊อนตักกะลอกใส่ปาก มันตึงอย่างคือ เมนูนี้ก็บ่ได้เยียะกิ๋นเมินขนาดนะครับ อยู่ในเวียงนี้เซาะหายากปะเทาะ กุ้งสดๆ นี่นะ ถ้าได้แบบเป๋นๆ แล้วเอามายำนี่นะ มันตึงเต้นไปเต้นมา ก็ว่าสะเด็นไปสะเด็นมา หั้นๆๆ มันยังเต้น มันยังกระโดดอยู่เน่อ อย่างตี้บอกไปนะครับ เมนูนี้เหมาะสำหรับกับแกล้มมากกว่ากับข้าว ใส่ไปเหียสักโบก แล้วก็เอาจ๊อนกะลอกใส่ปาก มันตึงเต็มปากเต็มกำกำแล้ว เวลากิ๋นมันจะต้องตักกิ๋นจาอี้ มันถึงจะสะใจ๋ ถ้าตักกิ๋นกำสองสามตั๋ว มันบ่เต็มใจ๋ ถ้าจะกิ๋นหื้อมันลำ มันจะต้องตักกำใหญ่ๆ อย่างอี้ ใผตี้ผ่อมาเถิงต๋อนนี้และอยากกิ๋นส้ากุ้งพ่อง ถ้าใค่อยากก็ขะใจ๋ไปเซาะซื้อกุ้งแล้วก็มาเยียะตวยเลยเน่อ มันตึงเหมาะ มันตึงลำขนาด มาครับ มากิ๋นส้ากุ้งกับว่ากุ้งเต้นตวยกั๋น ลำสุดยอดแต๊ๆ ไปลองเยียะผ่อเน่อ